ตอนสมุดการ์ตูนวาดรูป ฮ่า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 ณ ร้านค้า สมุดการ์ตูนวาดรูปโอ้ เฮ้ย คือขอโทษนะครับ เปลี่ยนเสียงเลยแกอยากได้การ์ตูนนี้ใช่ไหมอยากได้มากแต่มันราคาแพงไปหน่อยนะไอ้หนู ผมพอจะมีเหรียญอยู่นะ อ๋อผมมีแค่50 บาท50 บาทนี่เหรอ กระจอกมากเลยแกเอามานี่ เอาไป ได้แค่กระดาษนั่นแหละไปวาดรูปเล่นๆไปวาย รู้แล้ววาดการ์ตูน ไปกัน ฉันถึงเวลาน้ำเย็น กินกัน กระโดดเข้าไปเลย โอ้ ว้าว วาดตรงนี้ละกัน แล้วก็วาดเมืองไปวาดต่อดีกว่า ไม่นะ โย่ไปทำลายล้างเมืองกันทุกคนโอ้ โอ้อ๋อ ยางลบ สีชมพูไปกันเหมือนฉันเลย โอ้ยมาแล้วกู ฮ่อฮ่อฮ่อ ไม่นะยักษ์ ฮ่อกินแตงกวาดีกว่า แก ลบเท้าดีกว่าเฮ้ยอาย ไม่นะ แกตายแน่ไม่มีวันหรอก นี่ไงไม่มีวัน อ๋อวาดฮีโร่โอ้แต่มันหนังเหี่ยวไปหน่อยโอ้ช่างมันเถิด อ๋อ โอ้ยแหละ แก ไม่ได้เรื่องเลย แกตายแน่ ไปดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ไหน เฮ้ย อาย เฮ้ยอะไร แกดูหน้าแกสิ อายนี่มันตัวตลกชัดๆไม่ได้เรื่องเลยเอ้ย แกตายนี่ แกหลบแกอย่าหวังว่าแกหลบได้เลย โอ้ยลื่นปื้ดเลย เฮ้อวาดหน้าร้อนก่อน โอ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยจะว่าไปทำไมที่นี่มันร้อนจังนาย กินน้ำเลมอนสิโอ้กินเลยนะ เอ๊ะ นั่นแหละแล้วก็กดชักโครก สู่ล่างเมือง เฮ้ยมันอยู่ไหน แต่ว่าไป เตรียมตัวกลายเป็นเด็กได้เลย แล้วก็วาดตรงนี้โอเค เอ้ย ไม่นะ เอ้ยวาดเปก่อน โอ้ยแกอย่าคิดว่าแกคุมโลกนี้นะ ตูม หน้าเมือง โอ้ยวินหัวไปหมดเลยอะไรกันเนี่ยระเบิดเลยเอ้ย เฮ้อฉัน จะฉีกเสื้อแกแล้วแกก็จะไม่มีพลัง ฮะเอาไงดี ฉันจะเสกลูกน้องให้จัดการแกไม่นะ โอ้ยนี่มันขามืดนี่เฮ้ย แกตายแน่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  โอ้มีแต่คำว่าแกตายแน่อะไรกันเนี่ยโอ้ยางลบฉันรู้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะ ฮะ ฉันมาแล้ว พิงทันจิโร่ไงหรือว่า คามาโดะพิงแพนเตอร์ จัดการมันเลย มาแล้วปานวาลี โอ้ไม่นะ ปานวาลีรูปแบบที่8น้ำตกกังหันลมโอ้ย ฮะจัดการหมดแล้วสินะ เหลือแกแค่คนเดียวเจ้าอสูรยักษ์ เฮ้ยแกตายแน่ ไม่มีวันหรอก เพราะดาบยางลบอันนี้เอ้ยเหมือนกับดาบนิจลิน ไอ้นิจิลินแกตายแน่ โอ้ยเอือสะ เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า เอ๊ะ ไม่นะ ในที่สุด ก็ เอ้ย เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนนี่มันหน้าร้านค้าหนังสือการ์ตูนนี่ เอ๊ะ อ๋อสวัสดีครับเอ้ยนั่นมันหนังสือการ์ตูนภาค ซีซั่น2ตอนที่1นี่โอ้ พี่ครับพี่ครับ อันนั้นมันของผมนะครับ ของผมไม่อ่ะฉันไม่ให้แกหรอกอ้าว งั้นแกก็เอาตังไปซะ เอาไปซื้อสมุดวาดรูปนั้นได้ไหมครับโอ้ย เย่สมุดวาดรูป ฮีโร่ ซีซั่น2ตอน1เอ๊ะในหนังสือนี้มันมีอะไรกันนะเอ๊ะ อ้ายไม่นะ อ้อช่วยด้วย โดนหักกระดูกช่วยด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพิงค์แพนเตอร์บ๊ายบาย